สองมือสองสองมือสามมือ
เพื่อนมา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มารอบหนึ่งรอบแรกก็บ่ได้เจอกันว่าสิมาพามาหาพ่อ
แม่
วันนี้วันนี้วันนี้มันหยุดแล้วเลยเนี่ย
มันมันกับประจวบเหมาะจริงๆว่าสิกลับตั้งแต่มือว่าสิกลับตั้งแต่มือวันนี้ครับ
วันนี้
เอ๊ะเอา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 
แม่แม่ เรียกได้ไหมวะ แม่จะว่าหนูเลย
นี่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 คือ
นี่วะ โอแมนอันนั้นมันตอนใหญ่แต่นี่ตอนน้อยก็เบิ่งดีนี่ แน่แสดงว่าไม่ได้เลี้ยงแล้วนะ นี่คือผักคือแนวข่อยยังว่าแม
เราไม่ได้เลี้ยงหลาคนหนึ่งเฮ็ดงานคนหนึ่งก็ต้องเลี้ยง
่ ที่ไหนจะได้มาได้เลี้ยงคนที่สองนี่
วันนี้เราสิเป็นเคียมเคียมแน่อยู่ครับผู้นั้นยังสิเป็นพึ่งวึก <laughs> ผู้นั้นร่อนอย่างเดียวร่อนอย่างเดียว
ไม่นั่นไม่นั่นเลยเฮ้ยเฮ้ย
ก็เปิดดูเปิดเปิดเสียงดู
ไม่นั่นเออเออเออ
เปิดเสียงให้เต้นดู
เอ๊ะ
เดี๋ยวมันสิ
มันจริงอะสิ
โอ้แม่
มันสิเข้าลิขสิทธิ์พ่อ
พ่อโอ้ยพ่อเดี๋ยวให้แม่เบาก่อนค่ะ
โอ้ โอเคโอเคโอเค
เบาเบาเลี้ยงเลยเพราะเสียว
ไม่หนู
เสียวลิขสิทธิ์
เอานั่นอ่ะ
น้ำเปล่าเนี่ย
มีชากาแฟ
อ๋อป้านมีเครื่องกาแฟพ่อ
แต่ว่ารสชาติที่บอกว่าเขินเลย
ที่ที่
แม่เอาน้ำนะ
ที่โรงแรมจะเปิดคาเฟ่ครับเออเขากำลังเรียนอยู่
เอาเอากาแฟให้แม่แน่อันอัน
กาแฟ
เดี๋ยวให้แอนไปเรียนทำขนม
อ๋อ
เอาหวานมันเด้อ
วิทย์เอา
เอาเลยนะคะ
เอาชาเขียว
แม่ต้อง ชาเขียว
เอากินก็ได้
เอาแค่เขียวแก้วเดี๋ยวยายกับหนู
กาแฟ
ไม่เป็นไรค่ะคนละแก้วได้แล้วหนูทำให้
แม่ไม่กินไปเยอะ
อ๋อชาเขียวนะคะ แม่แม่จะ
เอากาแฟ
กาแฟ
หวานมัน
หวานมันนะคะ
กาแฟยังไงกาแฟ
ไม่หวานหวานมัน
หวานมัน
นะคะ
เออกินเลย
โอ้ย
ขอย่าหน่อย ไม่กิน
เอ๊ะ
เดี๋ยวมันจิฟ้าแข็งสยาน
อย่า เครื่องมันกำลังร้อนค่ะ
เอ๊ะยกมือบอกไม่เปิด
เออ
เอ้
เอ้ย
ย
ไปได้ทุกที่ ใครอยู่ขึ้นรถบ่ห่าง ไปน้ำกันได้
ไปได้ไปมา
มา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 
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเปิดออกเป็นละ
ว่าคนไหน
เอ๊ะ
ขึ้นมา
บ่มีหยังมาฝากพ่อ
บ่ได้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 ซื้อหยังเพราะว่าพ่อไปซื้อมาแล้วพ่อเตรียมไป ไอ้สองสามอย่างแล้ว เอามาพี่เขาอะไรก็เอา
เอายำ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 เฮาเฮาเฮาปูสาดลงกันสิดีเด้ครับพูดถึง
เออขยับเข้าไป เดี๋ยวเอาไว้ดิโต๊ะนึงเดี๋ยวแม่เขาจับไป
เอากับมือใช่ไหมคะพ่อ
ฮะเอาเอา
กับ
กับพื้นดีกว่า
ไม่ไม่มี
อ๋อเหรอครับ
ใช้พรมได้ไหม พรมสะอาด
ผมก็จะเปื้อน
อ๋อ
เอาผมบอกเลยมา
ได้ไหมคะได้
แม่น บอกสัก
ระบายของ
ศาสตร์อยู่หลังรถเขามีบ่ มันมีอยู่เลย
แม่มันเอาใจมากิน ตะวันแม่
จุ๊บจุ๊บคุณตาจุ๊บคุณตา
โอ้ย
ยิ้ม
เอาแม่เอาแม่
ยิ้มปากให้คุณตาดูยิ้มปาก
เอาจุ๊บใหม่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 
จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่
เอาจุ๊บน้องเพชรจุ๊บตาหรือยังน้องเพชรจุ๊บตาหรือยัง
จุ๊บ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 ตาจุ๊บตาก่อนดิจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ นี่แม่จุ๊บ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 นี่จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
กินเลยกำลังกิน
จุ
จุ๊บ
อยู่
๊บ
อ่ะยิ้มปากยิ้มปากยิ้มปาก
ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อย อี
ไหนรูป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 
อยู่เป็นเนาะอยู่ไสก็ได้
อยู่เป็นอยู่ไงเอ้า ฮะ แดงแดงอันนี้พ่อ